อ๋อวันนั้นหนอเช้าวันนั้นพี่ไปส่งลูกสาวขับรถไปช่วงเช้าแล้วเจอหมามันโดนรถชนกระดูกมันโผล่มาเลย พี่ก็เลยอุ๊ยทำไงก็เลยลงไปช่วยในบัตรดลโดยที่ว่าสภาพไม่พร้อมแต่ก็ต้องช่วยอ่ะหนึ่งชีวิตอะค่ะแล้วพี่ก็ โดนกัดในวันนั้นนะกัดกัดตรงนี้เลย แล้วพี่ก็ไปหาหมอหมอก็ฉีดทันทีเลยแปดเข็มสกัดความบ้าไว้ก่อน ตอนนี้พี่มาเปิดร้านกาแฟ Today Cafe and Salad ด้วยความหนึ่งพี่ทานกาแฟสดมากแล้วเราก็ใช้ประสบการณ์ในการทานของเราอะนะคะว่าเอ้ยกาแฟที่ดีเป็นยังไงกาแฟตัวนี้ใส่อะไรเยอะอะไรไม่เยอะจนวันหนึ่งเราก็ มารีโนเวทที่บ้านแล้วก็มาเปิดร้าน Cafe and Salad ทำด้วยใจรักการทานกาแฟแล้วก็พี่สาวก็ชอบทานสลัดเราก็เลยเอาสูตรของน้ำสลัดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะมามาเข้าให้กับเอ่อมามาปรุงให้เข้ากับคนไทย ในรสชาติที่จัดจ้านมากขึ้นแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นส่วนกาแฟเราก็ขายกาแฟเราก็เน้นกาแฟที่นุ่มไม่ใช่ว่ากาแฟเข้มแล้วอร่อยไม่ใช่ค่ะต้องนุ่มแล้วก็ทานไปแล้วก็ รู้สึกนุ่มแล้วตื่นนะคะ ค่ะถ้าเกิดมาทานที่ Today Cafe and Salad นะคะถ้าเป็นกาแฟเนี่ยอยากจะแนะนำลูกค้าก็จะมีเอ่อสองตัวก็คือ ลาเต้น้ำผึ้ง ของเราจะเป็น Coffee Honey ก็คือเราจะใช้ผึ้งโดยธรรมชาติเราจะไม่ใช้ผึ้งที่ตามท้องตลาดที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะเราจะเป็นผึ้งแบบชาวบ้าน ก็อีกตัวหนึ่งก็คือเอสเปรสโซ่เฟเป้ coconut ส่วนหนึ่งคือเราอะอยู่บ้านสวนบ้านสวนดงมะพร้าวเราเลยจะเน้นเรื่องมะพร้าวกับความเป็นธรรมชาติของผึ้งเราก็มีหลายเมนูนะคะอย่างชาเขียวของเราเนี่ยเรานำชาเขียวเข้ามาจากญี่ปุ่นแท้ๆด้วยความโชคดีพี่สาวเนี่ยมีบ้านสองที่เขาก็จะบินไปมาอันนี้ก็โชคดีของลูกค้าที่ได้ชาเขียวแท้ๆจากญี่ปุ่นโดยตรงแล้วก็เมนูของอาหารนะคะที่แนะนำก็จะเป็นสามตัวด้วยกันก็จะมีสเต็กไก่สเต็กไก่เนี่ยเป็นสูตรสูตรญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะที่เราหมักสมุนไพรเก้าชนิดแล้วก็ เออสลัด สลัดเนี่ยได้ทุกตัวเลยค่ะ ก็เมนูที่แนะนำที่ลูกค้าเอ่อชอบมากที่ชอบมากเลย ถ้ามาที่ร้านต้องสั่งก็คือฟักทองญี่ปุ่นอบ แล้วก็แฮมอบค่ะ ส่วนตัวที่สามก็จะเป็นสปาเกตตี้นัปโปลิตันก็คือนัปโปลิตันเราจะเอาน้ำซอสสูตรสไตล์ญี่ปุ่นอะค่ะ มาให้เข้ากับรสชาติของคนไทย แล้วที่สำคัญเส้นนะคะเราทำจานต่อจานใช้เวลาต้ม สิบ นาที ลูกค้าจะได้เส้นสปาเกตตี้ที่นุ่ม แล้วก็เหนียวต้มใหม่จานต่อจานค่ะ ฝากร้าน Today Cafe and Salad ด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่จะมาเข้าลองมาทานลองมาชิมของเราอ่ะปักหมุดไปที่เพจของเราได้เลยค่ะ ในเพจเราจะมีเมนูให้ลูกค้าได้ดูน่าทานทุกเมนูเลย แล้วก็ถ้านึกถึงสลัด แบบเออไม่ต้องไปแย่งกันทานเหมือนในกรุงเทพลองมาทานที่ Today Cafe นะคะ ภาพตรงปกทุกจานค่ะลูกค้า ลองแวะมาทานที่ Today Cafe and Salad นะคะ อย่าลืมเข้าไปในเพจนะคะ